ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าเวลาเดิมนะคะ หลังจากที่เมื่อวานได้ออกไปข้างนอกตอนบ่ายๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็อากาศดีๆนะคะ แต่ออกจากลมเย็นๆนิดนึงค่ะ ก็เลยต้องได้ใส่เสื้อแบบ เหมือนเสื้อกันลมกันหนาวอย่างนี้ค่ะ ใส่เสื้อประมาณสไตล์นี้นะคะทุกคน ก็นี่นะคะอากาศดีมากคนที่นี่เรื่องรู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะชอบปั่นจักรยานกันนะคะ มีเห็นเกลื่อนเลยนะคะ ที่นี่ตอนนี้ ก็อย่างว่าแหละนะคะ ปีหนึ่งได้มีอากาศดีๆ แล้วก็ต้องปั่นจักรยานกันละค่ะ เราไปกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาซะก่อน ตอนนี้ก็อยู่ป้ายรถเมล์นะคะ รถเมล์ก็มาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็คนเยอะนะคะ ยังว่ายังจะไปคันหลังดีกว่านะคะ ก็เลยไม่ขึ้นนะคะคันหลังก็มา นาทีที่32พอดีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปคันหลังก็ถึงเหมือนกัน
ไม่ได้นอนหรอ
เก้ ค่ะ ตอนนี้ยังก็มาที่ พาซิล่านะคะ จะมาหาดูเครื่องตีกับตีฟองนมนะคะ เพื่อนไปได้มาเอี้ยงก็อยากได้
Laittaa on varmaan on pieni laittaa
นี่นะคะ
Oh,
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปนะคะ
joo. Minä kuukuna on.
แล้วเราก็มาอยู่ในเอี้ยงจะไปนอร์มอลนะคะ เมื่อกี้มาเจอเขาตรงนี้นะคะเขาจะเป็นเข้าแถวซื้อตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ ไปแล้วค่ะ มาค่ะ มาตามมาสองสาวค่ะคนนี้ก็มาทำงานกันแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านนอร์มอลแล้วค่ะ ยังกำลังคอยให้เพื่อนเขา test ลิปมันอยู่ยังก็เลยมาดูนี้คอยนะคะ นี่แล้วค่ะ อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อเซรั่มปกติไปแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ มาสก์หน้าก็น่ารักนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆเลยนะคะ มีบางก็มีเป็นวันจันทร์อังคารถึงศุกร์เลยนะคะ มาดู นี่ค่ะ วิตามินซี ค่ะ แล้วตอนนี้ยังก็ออกจาก พาซิล่านะคะ ก็มาอีกห้างหนึ่งค่ะ ซึ่งนั่งรถไฟมาสองป้ายนะคะ มากับเพื่อน
ขากลับก็ดูมันมีเฮลซิงกิมีอะไรไง
อ๋อ
ขึ้นได้หมดที่มันมีคำว่าเฮลซิงกิ
เฮลซิงกิใช่ไหมคะ เพื่อนบอกว่าขากลับก็ดูที่ ป้ายบอกรถนะคะ ว่าเป็นเฮลซิงกิแล้วก็ขึ้นได้หมดเลยนะคะ วันนี้เพื่อนจะพามาห้างที่ไหนคะ
เซลโลเลปปวาเหรอ
ค่ะ ถ้าให้ยังพูดมันจะไม่ใช่สำเนียงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบทื่อๆไปเลยค่ะ ต้องให้เพื่อนพูดนะคะถูกแล้ว คือเดินภายในมาถึงภายในข้างในแล้วนะคะ เป็นห้างที่ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ นี่มีทุกร้านเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้เป็น
นี่ร้านกาแฟโปรดของฉันเลย
ที่ อ๋อเพื่อนเรานี่เป็นร้านกาแฟโปรดของเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นทุกอย่างจริงๆนะคะ เป็นห้างที่แบบโอเคเลยนะคะนี่
ใช่ใหญ่
ห้างใหญ่มาก
นู่นก็เป็นฟิสมานู่นก็เป็นกอซูเปอร์มาร์เก็ตฝั่งนู้นไป
ใช่ค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ นี่มีทุกห้างในอันนี้เลยนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะ เอ็มเพิ่งเคยมาเดินครั้งแรกนะคะนี่ถ้าไม่มีเพื่อนพามา เอ็มไม่มาหรอกค่ะ อันนี้เป็นเครื่องนวดนะคะ ใส่ถ่านนะคะ เอี้ยงออกจาก ซื้อได้แล้วนะคะเอี้ยงยังไม่ได้เอาให้ดูค่ะ แล้วก็นี่ก็มาร้านอีกร้านหนึ่งค่ะอยู่ข้างๆกันนะคะ ร้านนี้ก็ที่เอี้ยงพากันมาเข้าบ่อยนะคะ เออ นี่ไงคะ มาดูนี่ดีกว่าค่ะ สายชาร์จแบตมีทุกแบบทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ปากกาเขียนใช่ไหมคะ
ที่ ปากกาเขียนมั้ง
เป็นปากกาค่ะ เพื่อนบอกว่าเป็นปากกา อันนี้เพื่อนก็มีแล้ว เพื่อนบอกว่าใช้ดีด้วยนะคะ
อืม
ตัวนี้
ก็ดีค่ะใช้ดีใช้ดี
นี่แหละค่ะ ใช้ดีมาก อันนี้อะไรนะคะ กับโน้ตบุ๊ก
แสงสีเสียง
โอ้มาครบค่ะ
นี่ไงแอม
ค่ะ แล้วเราก็ออกจากห้างนะคะเรียกปาวา เออ นี่แหละค่ะยังถ่ายให้ดูชื่อป้ายค่ะ ไปอ่านเอาเองนะคะ อย่าว่ากันนั้นกันนี้เลย
เซนโนเล็บว่าหลัง
ค่ะ แล้วนี่ก็จะไปขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟกลับนะคะ
รถไฟกลับได้สองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้แต่ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้
เพื่อนบอกว่ากลับได้สองฝั่งค่ะ ฝั่งไหนก็ได้ค่ะเพราะว่า
ฝั่งนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างก็ได้ เพราะว่าสาย R ถ้ามาสาย R มันจะสิ้นสุดตรงนี้ไง
อ๋อ
สาย A น่ะ
ค่ะ ก็บอกอาเลยค่ะว่า
ก็นั่นไงเห็นไหมปิสมากับกอซิตี้
อ๋อค่ะ มีทุกนั่นจริงๆ แต่ห้างนี้ใหญ่จริงๆนะคะยังเพิ่งเคยมาจริงนะคะ
ใหญ่ใหญ่ห้างที่นี่ใหญ่ใหญ่มากเนี่ยปิสมาฝั่งนี้ไง
แถบนี้เนี่ยเรียกปาวาลาเนี่ย ข้างในคือจะมีทุกร้านตามที่เขามีป้ายบอกเลยนะคะ location นี้ใหญ่มากเลย แล้วก็รถไฟนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ เพื่อนไปแล้วนู่นนะคะ นี่ก็คือ อันที่ยังไปตามหานะคะ คือเครื่องตีฟองนมค่ะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ ข้างในที่ยังแกะออกมาแล้วนะคะ เขาแบบน่ารักดีนะคะ ตรงนี้ยังก็เลยเอามาไว้เผื่อยังอยากกินคาปูชิโน่เองมันใช้ถ่านนะคะ นี่ค่ะ แค่ถ่านขนาด ธรรมดาค่ะ2ก้อนนะคะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเอ็นจะลองทำอันนี้แหละค่ะ แล้วตอนนี้ยังก็กำลังทำอาหารเย็นนะคะ วันนี้ ทำแบบจะบอกว่าง่ายไหมก็นี่นะคะ หน้าตาคือ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็มาหั่นแบ่งครึ่ง แล้วเอี้ยงก็จะ ใส่บวบตัวนี้นะคะ บวบฝรั่งนะคะ ที่เขาเรียกกันนี่นะคะ อันนี้คือบวบนะคะ ลักษณะจะแตกต่างจากบ้านเราก็บวบฝรั่งเขา แล้วก็จะใส่พริกปาปริก้านะคะ สีเหลืองนะคะ ที่เอี้ยงทำเข้าไป แล้วก็ใช้ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ค่ะ ใช้ไข่แค่5ฟองก็ตีผสมกัน แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอาหารนะคะนี่ ยังไม่ได้คลุกเคล้าผสมเราก็ต้องใช้แป้งเหมือนแป้งสาลี1ช้อนโต๊ะด้วยนะคะยังก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ใส่แป้งเลยนะคะ นี่ ไข่ยังก็ตีแล้วนะคะ ไข่ก็ตีใส่กับเกลือแค่นี้นะคะ ง่ายไหมคะค่ะ แล้วยังก็โรยแป้ง สาลีลงไปแล้วก็ยังก็จะมาคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วยังก็คอยแค่ให้เตาเอี้ยงได้ที่เอี้ยงก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะยังไม่ได้ เทไข่ที่ตีแล้วมาราดลงเลยนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะทำให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คอยดูหน้าตาตอนที่จะเสร็จกันแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะเอี้ยงก็จะเทไข่ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นเมนูที่ทำจากไข่จริงๆนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ทำจากไข่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นมูนากัตมูนากอยอะไรสักอย่างในนี้แหละค่ะยังก็จำไม่ได้นะคะ แต่ตามจริงมันต้องใส่เป็น มะเขือม่วงมั้งคะ จำไม่ได้ แต่ยังไม่ชอบเขายังใส่เป็น อ๋อ เขาต้องใส่พริกปาปริก้าแหละค่ะ ถูกแล้ว แต่ยังใส่ไอ้บวบนี่เข้าไปเพิ่มเฉยๆนะคะ ค่ะ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ หลังจากที่เอี้ยงใช้เวลาไป 35 นาทีนะคะ ความร้อนอยู่ที่ 220 ถึง 225 องศานะคะ ออกมาเมื่อกี้นี้เอี้ยงก็เลยเอาผักชีอันนี้นะคะ ไม่รู้เรียกอะไรนะคะ แต่ผักชีนี่คือเอาโรยหน้าทีหลังนะคะ ก็โอเคนะคะ คือไม่มีข้าวจริงๆแล้วเป็นไอ้อย่างนี้เลยนะคะ ที่เห็นนี้ แล้วเอี้ยงก็ตักออกมาใส่จานนะคะ แล้วก็เอาซอสมะเขือเทศนี่แหละค่ะ มาโรยราดตรงข้างหน้าหน่อยนะคะ ก็อร่อยค่ะ เหมือนกินไข่บ้านเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นไข่กับไส้กรอกแค่นั้นนะคะ มาค่ะ ไปกินกับเอี้ยงนะคะ